ยามมื้อแลงจ้ะพี่น้องรีดผ้า งานประจำงานประจำพี่น้อง สวัสดีจ้า ได้เวลารีดผ้าแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง งานประจำคือรีดผ้า เสร็จจากงานบ้านก็มารีดผ้าต่อ ห้องทำงานส่วนตัว จ้า สบายดีจ้า เป็นจั่งใดเลิกงานแล้วบ่ทางนั้นจ้าพี่น้อง ทางนี้กำลังเริ่ม ยังบ่ทันเลิกงานบ่ยายคำยังจ้า เลิกก็พู้นแหละ ท้าว ท้าวอยากเลิกพู้นแหละจ้าพี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยเมื่อยยามใดก็เซายามนั้น <laughs> เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยเมื่อยยามใดก็เลิกยามนั้น สวัสดีสี่ร้อยท่านจ้า อันนี้คืองานประจำของยายนะจ๊ะพี่น้อง เสร็จทุกอย่างเสร็จงานบ้านเสร็จทุกอย่างกะประจำหน้าที่อยู่ห้อง ห้องทำงานส่วนตัว นี่คือห้องทำงานส่วนตัวของยายคำจ้ะพี่น้อง รีดผ้าเก่า ดีเนาะงาน งานเจ้ามีเวลาเลิกเนาะสเตียง ทางนี้ถ้าอยากเลิกเอง มาอยู่เมื่อวานนี้นี่วานนี้ไปหาเพิ่นอยู่อนุสาวรีย์นางโอน่ะ มื้อใดมาเที่ยวอนุสาวรีย์บอกแหน่เด้อ คือสิไปเล่นนำบ่ได้หยุดงานบ่โอเอเพิ่นไปธุระมาซะเตียงเมื่อวานนี้ก็เลย อั่น ไปหาเพิ่นเลย มื้อใดว่างมาเด้อ อยากไปอยู่ก็มาจ้า อยากเห็นอยู่ มื้อใดว่างมื้อใดมาแล้วบอกแหน่เด้อ นัดแหน่เด้อสิไป อั่น พ้อโอเอเพิ่นบ่ว่างเพิ่นบ่ค่อยว่างดอกโอเอน่ะ เฮิงๆเพิ่นสิว่างเทื่อหนึ่ง ถ้าเพิ่นออกไปธุระบางเทื่อก็ฟ้าวแต่เข้าบ้าน กินข้าวนำก็บ่ทันมาก็ได้ เมื่อวานนี้แหล้วเพิ่นอยู่ได้เฮิงแหน่ เพิ่นมาธุระเพิ่นก็แวะมาหั้นก็เลยแวะไปหาเพิ่นเลย พาหลานสาวมาเที่ยวแหน่เด้อจักมื้อ เป็นจั่งใดฝนตกอยู่บ่ทางเจ้า ทางนี้คือตกได้ตกดี ตกอยู่คุมื้อคุมื้อ ผ้าก็จนบ่แห้งเลย นี่ก็เอาผ้าเก่ามารีด ไปกับโอเอ แล่นอย่างเดียว แม่น โอเอนี่เวลามี เวลาเพิ่นมีค่าหลายไปกับเพิ่นต้องฟ้าว ฟ้าวประจำ เวลาเพิ่นเร่งรีบเร่งด่วน บ้านนี้เพิ่นก็เมือปะหมู่เมือก่อนหมู่เดะ อ๋อ ตกอยู่จ้า บ่แรงก็พอดีรำคาญเนาะ ก็ยังว่าแหละอยู่พู้นเพิ่นบ่แม่นเฮ็ดงานตากผ้าตากแพรคือเรา อันนี้ตากผ้าไว้ก็เที่ยวแต่แล่นขึ้นแล่นลงซะเตียงเอ้ย คันบ่เอาออกก็อยากให้เพิ่นแห้ง คันเอาออกไปแล้วบัดมืดฟ้ามืดฝนมา ก็ยังว่า ชีวิตของเราเนาะ แล่นออกแล่นเข้าส่ำกันเดะ ตากผ้าไว้ก็ได้ โอ้ย จักชั่วโมงแล้วบ่จักชั่วโมงยายบ่ได้หลายเลย บ่ได้ค่อยเฮ็ดคลิปบ่มีคลิปปังบ่มีคลิปอิหยังคือเพิ่น เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อย ชั่วโมงเท่าใดวะ หาก็สี่ สี่ร้อยกว่าชั่วโมง บ่ง่ายดอก เพราะว่าข้อยบ่ได้ค่อยบ่ได้มีคลิปเลยซะเตียง ข้อยบ่ได้เฮ็ดคลิปบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้ค่อยได้เฮ็ดอันนี้ ค่อยมีเวลา ลางเทื่อไปก็เมื่อย แล้วจ้อย บ่ได้ผ่าน บ่ได้อันนี้ง่ายคือหมู่ดอก จักสิเฮ็ดหยัง จักสิพาพี่น้องไปเบิ่งทางใดจั่งสิพอได้ชั่วโมงหลายหลาย ตั้งเปิดไว้นี่แหละ โอ้ย ถ่ายกับโอ้เอ๋ ถ่ายกับโอ้เอ๋ก็เฮ็ดได้ซะเตียงเอ้ย เดือนหนึ่งพ้อกันเทื่อหนึ่งกับโอ้เอ๋ก็ได้ เดือนหนึ่งพ้อกันเทื่อหนึ่งก็คือจะว่าหั้นแหละ ไปกับเพิ่นก็แล่นตลอด ใส่ลูกแลนตลอดพาแลนตลอดโอเอก็ได้ บ่ค่อยได้ถ่ายกับเพิ่นดอก อืม เป็นอึมครึมอึมครึมอยู่สิตกก็บ่ตก สู้ๆจ้ายายจ้าสู้ๆอยู่แล้ว คนคือยายสู้บ่ถอยได้อจ้าสาวมะนาว สวัสดีจ้า ยายคำสู้บ่ถอย สู้ตาย สู้ทุกอย่าง สุดท้ายเป็นอะไรบ่รู้ <laughs> ว่างๆสินัดโอเอไปหายายจ้า มาโลด วันอาทิตย์ยายว่างตลอดเด้อจ้าสะเตียง โอเค ยายเป็นคนเก่งจ้า เก่งอยู่แล้ว เก่งทุกอย่าง จ่มก็เก่งเด้ สาวมะนาวเอ้ย ยายคำจ่มเก่งพร้อม <laughs> บ่เก่งแต่เฮ็ดงาน นักรีดผ้าได้สามตัวนี่ความเก่ง ไอดอลหยังน้อยายคือไอดอลหยังไอดอลหยังน้อ ไอดอลอะไรสาวมะนาว ก็รีดผ้าแบบ บ่ใส่น้ำยาเลยว่ามื้อนี้ บ่ฉีดค่อยมันอันนั้น พู้นน่ะพู้นน่ะ โอ้ยพี่น้อง ทุกอย่างจ้า แม่นละจ้า ไปก่อนเด้อจ้า อ๋อ จ้า ไปแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวมื้อหน้าพ้อกันเด้อ มื้อใด ว่างนัดพ้อกันเด้อซะเตียง วันอาทิตย์ยายว่าง ทุกอย่างเลยจ้า แม่นแล้วจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ทุกอย่างบ่เก่งแต่หาเงินเนาะ <laughs> เก่งทุกอย่างแต่บ่เก่งแต่หาเงินบ่เก่งแต่เก็บเงินนะ ลืม เฮ็ดไปนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย กินไปโลดนะ อยากกินข้าวแต่บ่รู้แนวกิน มีหยังก็กินไปโลดสาวมะนาว บ่อึดแนวกิน หลังบ้านเจ้าหลายๆน่ะ ผักหญ้าคาคิงหมู่นั้นเก็บมา สะออนต้นไม้เจ้าเนาะ ปลูกหยังก็งามเบิด สวัสดีเด้อจ้า เข้ามาแล้วก็ทักทาย กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ให้กำลังใจแหน่เด้อจ้า กราบสวัสดีสองร้อยท่านค่ะ มีคนโทรมาจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า บ๊ายบาย สวัสดียามมื้อแลงเด้อจ้า รีดผ้าจ้าพี่น้อง